I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
ช่วงนี้แดงสี่ห้าศูนย์กำลังระบาดฉันจะไม่หยิบเหลือง <laughs> ไปแน่นอน เออ ไอ้อยู่ตัวนี้ก็ไม่ได้นานแล้ว อืมขอสักโป้ง เอ้ยพาร์ทยังเก่าอยู่เลยเว้ย เนี่ยคนใส่ไปเพราะมันช่องมันว่างไง
チームが確定しました。最終準備を行ってください。
โอเคละเรดไรเดอร์แล้วหนึ่งละอืม เนี่ยมาดูเรดไรเดอร์กูจะไอ้นี่ไหม กูจะไปตายก่อนเพื่อนไหม
それでは戦場へ移動します。
<laughs> มอยต่อให้เราชนะ เราทำแต้มได้ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมซะอีกแต่เราดันไปแข่งกับผิดคนเพื่อนร่วมทีมที่หกไปแข่งกับที่เจ็ด
カタパルトデッキ開放。
เออ เราที่สองไปแข่งกับที่หนึ่งเราได้แต้มน้อยกว่า <laughs> ไอ้ไอ้ที่ได้ที่หกที่เป็นเพื่อนร่วมทีมซะอีก เออแล้วมึงจะจัดอันดับทำแมวอะไรวะใช่ป่ะ เออ
作戦スタートです。
มีหุ่นบิน หนึ่งตัว อะไรกันนะที่เป็นหุ่นบิน
敵のジャミングで
อุ้ยจะมิ่งด้วย
電子機器に悪影響が出ています。
จะมิ่งอะไรกันนะ อ๋อนี่หุ่นบินโอเค เน้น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 หัวไปอ๋อนี่ไงหุ่น เฮ้ยตีแตก <laughs> โดนเพื่อน ไม่เป็นไรเว้ยไม่เกี่ยว นี่แน่นี่แน่เราไม่รีบครับชีวิตเราไม่รีบ นี่เด็กเกี่ยวขาไปสักทีแม่งเสียงแป๊ะเลยแตกไหมไม่รู้ ไม่แตกแล้วเล่นกูเลย กูไม่ใช่ไหมเนี่ย
損傷程度。
ไอ้แบ็คจ๋าแบ็คฉันผิดไปแล้ว
電数値撃破。
เอ้ยไม่โดนไอ้เบอร์หนึ่งไม่โดน ไล่เขาอย่างนั้นเขาไม่เอาแส้ซุดมึงก็ว่าแล้ว
敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。
อ่าด้วยความไม่รีบด้วยความไม่รีบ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 โอ้ไม่รีบเพราะยังมีเวลาอีกยาวไกล ไอ้
<laughs>
โอ้ยสูงไป ไม่เป็นไร ทางนี้เป็นยังไงบ้าง พี่ขอแจมหน่อยได้ไหมขอแจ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 มเฮ้ยนี่เดี๋ยวอุ้ยตัวสีแดงด้วยโอ้แดงทองใครวะเนี่ย อ๋อแล้วเล็งกูเลยมีอะไรเนี่ย เล็งกูแล้วข้างหลังมึงอะ <laughs> ไอ้โทษทีเพื่อน
味方機が撃破されました。
อืม
損傷増加。慎重に。味方が敵モビルスーツ撃破。
นั้นผิดอะไรวะ <laughs> โดนเลงอยู่แล้วเนี่ยเอา Red Rider เดี๋ยว Red Rider ทีมไหนเนี่ยของเราหรือของศัตรู <laughs> ของเราไปว่าโดนขโมยหุ่นมา มึงบินติดอ่ะมันไม่รู้ตัวจริงเดี๋ยวว่ามันบินติด เปิดระบบแล้วเหรอโอ้ <laughs> หมอแล้วกูไม่รีบ
味方が敵モビルスーツ撃破。
โง่ไม่ใช่ Red Rider ของเราที่โดนขโมยของสโต <laughs> ฝั่งนั้นมี Red ด้วยโอเคมีแดงสองตัวโอเค ปิ้ว <laughs> จอยแม่งก็ดันดีดซะ
味方機が撃破されました。
แปะไม่ไม่โดนเลย
そのモビルスーツはもう撃ちません。
เฮ้ยไม่ทันอีกแล้ว
作戦行動を円滑にするため、中継地点の制圧をお願いします。
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้แปะ
味方機が撃破されました。
เสียงแตกแล้วไม่รู้แตกไม่แตกแต่เล็งกูแน่ๆนั่นไง <laughs> ฮ่ากูสร้างความแค้นเก่งเหลือเกิน
味方が敵モビルスーツ撃破。
อย่าพึ่งดิว่าแม่งไอ้พวกนี้ไม่ชอบหลอน เล่นแล้วเจอคนหลอนเก่งจังแค่หักปืนไปหาแม่งก็กลัวกันละ เนี่ยว่าการอ่านเกมไงแค่เห็นปืนก็กลัวยิงแม่ง <laughs> ดิ้นหลบไม่รอสามคนแล้วนะเจอสามคนแล้วนะวันเนี้ยแค่หักปืนใส่มันก็กลัวแล้ว
再出撃の場所と方法を選択してください。
วิธีการอ่านเกม เขาหลอนเขาหลอน
味方機が撃破されました。出撃お願いします。味方が敵モビルスーツ撃破。
มีแดงสองตัวก็ลำบากดีอะนะ
中継地点の制圧確認。中継地点。
แต่ดีอยู่ที่แดงตัวหนึ่งอะไอ้แค่แมปแม่งบินติดมันยังไม่รู้ตัวเลยมันบินติด จนเจด้าแม่งเอาปืนไปกรอกใส่แบบตรงๆได้โอ้
敵のジャミング電子機器に悪影響が出ています。
ยสุดยอดจริง
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
แฟไปทางนี้ ลำลำโอ้ยลำ ลำไปลำไปลำไประหว่างนี้เดี๋ยวคุ้มกันให้ลำไป <laughs> เออ อ่านั่นแหละ สมควรโดนในเบอร์หนึ่งมึงลำเอง <laughs> มึงลำเองเขาไม่ตายไงสมควรโดนละ <laughs> เดี๋ยวสมน้ำหน้าซ้ำอันนี้กูยังไม่ยิงไงห่าหลอน
敵Mobile Suit 撃破。
เห็นเขาซุดแล้วมันหลอน
撃破されました。戦況
เนี่ยค่อยยิง
勝ちましょう。敵のジャミングに
แปะ โดนสองด้วยเว้ยข้างหลัง
戦闘継続に問題なし。
บูทออกไม่ทันนะเมลีสี่ ไม่หลอนเก่งจังวะวันนี้เนี่ยพวกแกเป็นใครเนี่ยหลอนจัง ควรกลัวมึงไหมเนี่ย
撃破。
เป็นเลนไรเดอร์แล้วมันแน่หรือไงวะ
慎重に。
ไอ้ เอ้ยกูโดนอยู่สามคนอย่างก็ไม่รอดหรอกอย่างน้อยเก็บเลสได้คนนึงก็โอเค
Mobile Suit 大破。
เลสฝั่งนั้นมันยังไงกันเนี่ย ไอ้เบอร์หนึ่งแม่งไป ไปวางระเบิดซะละมึงไปลำใส่เขาไปวางระเบิดต่อด้วย
撃お願いします。敵のジャミングに
โอ้เลสกูไม่โคตรใจกล้า
電子機器に悪影響が出て。
ยังเคลมงานไม่เสร็จแล้วยังไปวางระเบิดซ้ำอีก
戦闘通信の準備完了。本作戦における拠点の重要度が上昇します。座標決定。
เดี๋ยวทิ้งภาระกันเลยนี่หว่าเลสหุ่นบุกไงมันเป็นหุ่นบุกของทีมไงแล้วหุ่นแดงต้องปะทะแดงถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดอะเออขาดหุ่นปะทะไปอย่างนั้นนี่มันอันตรายมากเลยนะเว้ย
終了です。
โอ้ยมันไปขโมยหุ่นชาวบ้านมาไอ้เลสอะไม่ไปขโมยกาซ่ามา
お願いします。
นั่นไงกาซ่า กูนึกว่ามึงจะไปวางระเบิดไปขโมยหุ่นมาเนี่ยยังไงขับเลสไม่เป็นแล้วเหรอ
電子機器に悪影響が出て
โอ้ เครื่องแห่งความไม่รีบครับเครื่องนี้เฮ้ยเกี่ยวไปหนึ่งที ไปแล้วเดี๋ยวแม่งแค้นกูหันมาแน่เลย อีกแล้ว เออให้ได้อย่างนี้เดี๋ยววะ อุ้ยเลส
撃破。
ตกใจยังเลย
味方が敵 Mobile Suit
อ๋อนี่หุ่นที่เลสทิ้งไว้นี่หว่าเลสทีมเราเฮ้ยระเบิดไปแล้ว
最後まで油断しないで。
นายเลือกที่จะไปขโมยหุ่นมากกว่าระเบิดอย่างนั้นหรือ โป้งไม่โดน เจสตีมแอคแท็ก โทษทีเพื่อนเบอร์สาม มันจะเป็นเพราะมึงทำมันไม่ตายไง ไม่ต้องขอโทษเราเราเอาผิดเอง เจสตีมแอคแท็กใส่เลย แหมวิถีเจสตีมใหม่ของปีสองพันยี่สิบสามเจด้าโดม นะเจด้าโดมนะพี่เฮ้ยแปดเฮ้ยคนแหละคนคนคน
電子機器に悪影響が出ています。
อืม แบ็คไปแล้ววะ มีอะไรเนี่ยไอ้นี่อะไร เล็งกูอีกแล้ว เอ้ยอย่าเลย โอ้ยสุดไปแล้วสุดไปแล้ว ไม่ดิ้นด้วยเว้ย เดี๋ยวไม่ได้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 เออเบอร์ห้าเราจะเอาไงเฮ้ยนี่แน่
味方機が撃破されました。損傷回避。
สักที
戦闘継続に問題なし。
เออเลยฉันถึกเลือดฉันเยอะ
作戦時間終了。我々の勝利です。
เหมือนนั้นมันมีเลสด้วยไม่ได้ขโมยมา เห็นไหมมีเลสอยู่ เห็นไหมโดนลืมอีกแล้ว เออเฮ้ยเจด้าเราดีดีดีพี่ตบมันสองทีแล้วไงแมตช์เนี้ยกดให้เขาหน่อยเออกดให้เขาหน่อย ทำมันล่วงสองทีแล้ว ไม่กดให้มันก็บ้าแล้วอืม
称賛されました。
โน่กดให้เราเหมือนกันเลยนับทีนับที เรากับนายมันใจตรงกันเพื่อนเลย
今回の戦闘方針です。何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。